ผมได้ทำงานดีๆเพราะโชคช่วยจริงเหรอ สวัสดีครับอยู่กับผมเบนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเพจเบนเล่าเรื่องนะครับ เคยมีคนมาพูดกับผมว่าพี่โชคดีจัง พี่ได้ทำงานดีๆ ได้ทำงานกับสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นผลพวงมาตั้งแต่ เด็กๆ คือผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบไขว่คว้าอะไรใหม่ๆ อย่างเช่น ตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่เก่งวาดรูป ตอนป .หก เนี้ยก็แบบมีแข่งขันประกวดวาดรูป ผมก็ไป ทั้งที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้หวังรางวัลอะไร ซึ่งไปแค่ว่าขอแค่ได้วาดรูปก็พอ ขอแค่ได้วาดรูปแบบให้คนอื่นเห็น ขอแค่ได้แสดงผลงานให้คนทั้งโรงเรียนเห็นก็พอ แล้วผมก็จะติดนิสัยมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนที่ผมเรียนอยู่มัธยมเงี้ย มันเริ่มต้นมาจากความชอบที่ผมเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วแล้วผมก็ฝึกหัดวิดีโอมาเรื่อยๆ ทั้งที่ตอนแรกคือผมก็ไม่ได้มีคอมแรงอะไรมากนะครับ ก็แบบอย่างน้อยก็ฝึกเท่าที่มีก่อนอะไรอย่างนี้ พอเราเริ่มหารายได้จากการตัดต่อเราได้เราก็ทำเราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆจนเราซื้อคอมเครื่องแรกนะครับ พอเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผู้คนอาจจะงงว่า <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ผมต้องแบบมีอันนั้นอันนี้ต้องไปรีบทำอะไรเงี้ย ที่จริงมันหมายถึงการคว้าโอกาสนะครับผม แม้จะเป็นแค่โอกาสเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบไม่ผลตอบแทนอะไรมากมาย อย่างน้อยก็ขอแค่เราได้ไปโชว์ฝีมือให้โลกเห็นเราทำอย่างนี้ได้อะไรอย่างนี้ มันก็เป็นผลพวงมาตอนที่ผมม .สี่ ตอนที่ผมเริ่มเข้าวงการ cast เกมใหม่ๆ
เอ่อ
ซึ่งนั้นผมก็ใหม่มากนะครับแล้วทีนี้พอสุดท้ายเนี่ย cast เกมไป
ที่จริงแล้วมันเป็น จีทีเอ Sandy Mod
cast เกมมาก็ไม่ดังสักที แต่ตอนนั้นคือผมเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาอะไรมาเยอะมาก ถึงขั้นแบบว่าเวลาคน cast เกมเนี้ยคือมันต้องตัดต่อสนุกสนุกใส่ sound ตัดต่อ jump cut หรืออะไรก็แล้วแต่ คือไปเรียนรู้เทคนิคการตัดต่อมาเยอะมากนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอเราทำปุ๊บก็ไม่ดัง แต่สิ่งที่เป็นเป็นผลตามมาก็คือ skill การตัดต่อที่เพิ่มขึ้น นั่นแหละมันเป็นผลพวงมาจากการอยาก cast เกมเท่านั้นเอง แล้วทีเนี้ยพอผมเริ่มมี skill ตัดต่อมากขึ้น ผมก็เลยเริ่มเห็นช่องทางว่า เอ๊ะ ช่วงนั้น intro พวกนัก cast เกมจะต้องมี intro ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็เริ่มว่าเออว่ะ ตอนแรกอ่ะผมก็ทำแค่ให้ตัวเองเฉยๆ จนเราพอเห็นโอกาสแล้วว่า พอเราเริ่มทำได้เนี่ย งั้นเราทำแจกดีกว่าไหมอย่างน้อยก็ขอให้คนได้เห็นผลงานเรา ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ทำฟรีไปก่อน แล้วสุดท้ายก็เริ่มหาเริ่มมาหาตังค์ ซึ่งนั้นก็ได้ตังค์แค่เล็กๆน้อยๆ คือ intro ผมได้งานงานละร้อยสองร้อยเท่านั้นเอง คือแถมก็ไม่ได้บ่อยนะครับ คือแต่ก่อนมันก็แบบงานอาทิตย์หนึงก็ประมาณ สามสี่ งานเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้หมิ่นเงินน้อยเลยแต่อย่างใด คือตอนนั้นผมคิดแค่ว่าพอได้ได้ตังค์แล้วอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่าขนม ได้เป็นแค่ได้เป็นค่าจีปาถะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันหมายถึงการว่าการหาโอกาส คือผมตอนที่ผมนักเป็นนัก cast เกมเนี่ยผมก็ทำอะไรก็ไม่ดัง คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะท้ออาจจะเลิก แต่ผมมองเห็นโอกาสว่าคือเราทำแล้วมันไม่ดัง แต่เรายังมี skill ตัดต่อ งั้นเราเดินไปอีก way นึงดีไหมอะไรเงี้ย เห็นว่าตอนนี้ intro เขากำลังมาแรง เราเป็นโอกาสดีสำหรับเราเราก็คว้าไปก่อน ซึ่งตอนนั้นงานผมก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมาก งานก็ถูกๆร้อยสองร้อยอ่าเราก็ทำไปก่อน จนเราเริ่มมีรายได้ พอเราเริ่มฝึก skill ที่เยอะขึ้นก็คือ พอเราคิดว่าเออเราอะเราเริ่มหาตังค์ได้แล้ว เราเริ่มหาตังค์จากการทำ intro ได้แล้วเนี่ยเราก็แบบฝึกการตัดต่อมาเรื่อยๆ คือผมไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ ก็คือผมก็ฝึกฝึกฝึกมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ช่วงมัธยมจนจบมัธยมเนี่ยจนผมเริ่มมีฐานลูกค้าที่มากขึ้น แล้วก็ฐานแฟนคลับที่มากขึ้น เนื่องจากว่าผมไม่ได้แค่ทำ intro อย่างเดียว คือผมให้ความรู้เกี่ยวกับการตัดต่อไปด้วย ก็คือตอนนั้นผมก็แค่อยากจะว่าอยากจะสอน อยากจะปล่อยของ อยากจะทำอย่างเหตุผลเดิมก็คือ ผมก็แค่อยากทำอะไร อยากโชว์ให้โลกเห็นแค่นั้นเอง ว่าผมก็ทำแบบนี้ได้นะ ผมก็ตัดต่อเป็นนะ อะไรอย่างนี้ จนสุดท้ายเนี่ยพอเราเริ่มมีฐานแฟนเขามองว่าเราเป็นกูรูเรื่องการตัดต่อวิดีโอละ เออว่ะ โอกาสผมก็เริ่มมาแล้ว ทุกคนเห็นอะไรไหมครับว่าทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมเริ่มมาจากโอกาสเล็กๆ จากการที่ตอนแรก cast เกมไม่ดังแต่เห็น skill ในการตัดต่อก็เอามาต่อยอด พอ เอามาต่อยอดเป็นหารายได้ได้ ก็เริ่มมีฐานแฟนติดตัวพอมีฐานแฟนติดตัวเราก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นพอมีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเอาเห็นเห็นโอกาสละงั้นจนสุดท้ายก็เริ่มมีคนมาสนใจงานผมจริงๆก็คือ คือผมพูดตรงๆว่าอาชีพเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยตัดงานตัดต่อมันไม่ใช่งานหลักผมเลยนะครับเอองานหลักที่ผมทำก็คือขายไก่ย่างส้มตำช่วยพ่อช่วยแม่นะครับเพราะว่าผมจบแค่ม หก แล้วก็ออกมาขายส้มตำไก่ย่างช่วยพ่อช่วยแม่นะครับคือก็ทำแค่นั้นจริงทำอย่างนั้นมาประมาณ หก ปีแล้วตั้งแต่คือเลี้ยงแต่ม สามม สี่ คือขายไก่ย่างส้มตำมาตลอดจนจบม หก มาประมาณ สอง ปี คือตอนนั้นก็ขายมานานมากนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะได้โอกาสแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยไม่ใช่ คือผมขายไก่อย่างเงี้ยมา หกเจ็ด ปี ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบด้วยซ้ำผมก็ไม่ได้ว่าจะดูถูกอาชีพนี้นะแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมใฝ่หาคือผมไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้อะไรอย่างงี้เข้าใจไหมครับแต่ผมมาเพื่อว่าเออกูอยากตัดต่อกูอยากทำนั่นทำนี่นะครับผมอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือการตัดต่อวิดีโอนะครับซึ่งผมก็ทำนั้นเป็นงานรองมาเรื่อยๆก็รับเป็นค่าขนมไปจนมีครั้งหนึ่งเราเริ่มสั่งสมประสบการณ์ไปเต็มที่แล้วอยู่ดีพี่ข้างบ้านเนี่ยเขาก็มาถามว่าเบนซ์ตัดต่อเป็นเปล่าผมก็บอกเอ้ยตัดต่อเป็นพี่อะไรเงี้ยเขาก็อ้าวเขาก็เพิ่งรู้ว่าตัดต่อไปด้วยแต่ผมก็เออพอเป็นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอาผลงานให้ดูผมก็เลยเอาผลงานใน YouTube ให้ดูซึ่งใช่แล้วผมที่ลงงาน YouTube นั่นก็คือ Zero Sonic นั่นเองนะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับซึ่งผมก็เอาผลงานนั้นให้พี่ข้างบ้านดูนะครับเขาก็เออเดี๋ยวพี่ไปเอาให้เพื่อนพี่ดูนะพอดีเพื่อนพี่เนี่ยกำลังหาคนตัดต่อพอดีซึ่งนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมคิดแค่ว่าถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะนั้นผมก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาจ้างผมจนตอนนั้นอยู่ดีผ่านมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็กลับมาเขาบอกว่าเขาชอบผลงานผมมากแล้วเขาอยากให้ผมมาทำงานให้ซึ่งนั้นตอนนั้นเขาบอกว่าแค่รับเป็นจ็อบๆไปก่อนเขาจะให้เป็นครั้งๆไปมันจะเป็นเหมือนการฝึกงานก็คือตอนนั้นเขาให้เขาส่งคลิปให้ผมสามคลิปนะครับผมตัดละเอียดแล้วก็ทำซับใน YouTube ให้เขาด้วยนะครับซึ่งนั้นก็เป็นการฝึกงานไปในตัวไปด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอก็ทำแหละพอผมทำให้เขาแล้วเขารู้สึกว่าแบบเออพอใจพอใจมากนะครับเขาก็เลยบอกว่าอยากอยากจะมาดีลเลยอยากจะมาดีลมารับผมเข้าไปเป็นพนักเอ่อเข้ามาทำงานประจำในบริษัทตอนนั้นครอบครัวผมก็อาจจะมีขัดใจหรือแบบว่าไม่เห็นด้วยนิดนึงเพราะว่าเขาบอกเฮ้ยบริษัทเขามั่นคงหรือเปล่าบริษัทเขาโตพอที่จะให้เงินเดือนเราขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผมก็บอกว่าไม่รู้ซึ่งผมตอนนั้นผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้เลยคือไม่ได้ติดตามไม่แต่เพจด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาสนใจงานผมมากซึ่งตอนนั้นสิ่งที่ผมสนใจตอนนั้นผมไม่ได้สนใจบริษัทว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหนแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าให้ผมไปทำงานแผนกตัดต่อซึ่งถามว่าโอกาสนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะครับคือเราชอบตัดต่อหรือดีเขาจะรับเราเป็นรับเข้าทำงานเป็นในแผนกตัดต่อเนาะรับเราเข้าไปเป็นพนักงานตัดต่อของเขาผมก็รู้สึกแค่นั้นเองแค่แค่นั้นผมก็ผมโฟกัสแค่นั้นว่าเขารับเราเข้าไปเป็นพนักงานตัดต่อว่ะเฮ้ยน่าสนใจอืมจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาดีลกับเรานะครับผมสุดท้ายตอนแรกเขาให้ผมเสนอเงินเดือนผมเสนอแค่ แปดพัน บางคนอาจจะฟังนี้ว่าทำไมผมเสนอน้อยจังเพราะว่าเงินเดือนขั้นขั้นต่ำอย่างน้อยก็ประมาณ หมื่นห้าพัน สำหรับวุฒิป.ตรีเนาะแต่ผมเสนอแค่ แปดพัน เพราะว่าผมขายไก่ย่างส้มตำอ่ะเดือนนึงผมพูดตรงๆนะเดือนหนึ่งผมได้แค่ สามพัน บาทจริงๆคือผมขายแกงส้มตำแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันขัดสนในขณะนั้นคือคือขาย สามพัน บาทเนี่ยผมก็ยังพอมีพอกินก็คือก็กินข้าวที่บ้านผมไม่ได้ไปซื้อกินไง สามพัน บาทสำหรับผมก็พอเหลือกินเหลือใช้บ้างนะครับผมเสนอเขาแค่ แปดพัน คือตอนนั้นผมเกรงใจเขาสุดๆแล้วก็คือเสนอเขาแค่ แปดพัน เพราะว่าตอนนั้นผมเห็นมองเห็นโอกาสคือ เงินเดือนแค่นี้กูก็เอาเข้าใจไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจนสุดท้ายเขาก็บอกว่างั้นพี่ให้เราหมื่นหนึ่งโอ้ตอนนั้นแบบตาวาวเลยเราดีใจด้วยที่เราจะได้ไปทำงานในสิ่งที่เราชอบในแผนกที่เราชอบแล้วก็ได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งเพราะผมพูดตรงๆว่าชีวิตผมผมไม่เคยแตะเงินหมื่นต่อเดือนนะเพราะว่าผมเคยแตะเงินหมื่นแค่แบบเป็นเงินเก็บอะไรเงี้ยผมไม่เคยแบบว่าต้องมาได้รับเงินหมื่นทุกเดือนต้องทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้เลยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแบบเฮ้ยกูได้เงินเดือนเดือนละหมื่นเลยเหรออะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมก็เอาไปคุยกับพ่อกับแม่ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้เลยเพราะว่าบริษัทเขาตอนนั้นก็แทบจะยังเป็น no name อยู่แทบจะยังแบบไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายไม่ได้อะไรมากมายบริษัทเขาก็เพิ่งเปิดเออเพิ่งเปิดได้ไม่นานผมก็รู้สึกหวั่นๆละแต่ตอนนั้นผมก็เอาวะผมก็ยังตอนนั้นผมเชื่อใจถึงบริษัทเขาจะเริ่มเปิดได้ไม่นานแต่นั้นผมรู้สึกรู้สึกเชื่อใจเขายังบอกไม่ถูก sense มันบอกอย่างนั้นนะอย่างน้อยเราก็ได้ไปทำงานในสิ่งที่เราชอบอย่างน้อยทำในสิ่งที่เราชอบก่อน work ไม่ work ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ผมคิดมองแค่นี้จริงเพราะว่าอย่างน้อยการที่เราได้ไปทำงานตัดต่อก็คือมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆต่อเป็นโอกาสแค่แบบเงินเดือนแค่ แปดพัน เงินเดือนนิดเดียวผมก็เข้าไปผมก็ยังทำอยู่ดีเพราะว่ามันถือว่าเป็นความสุขทางใจในการทำอ่ะตอนแรกเนี่ยผมก็ได้ไปฝึกงานนะครับไปฝึกงานประมาณเดือนกว่าๆที่ไปทำงานกับเขาเลยที่ไปอยู่กับเขาเลยนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะกูจะได้บรรจุหรือเปล่าจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ รับผมเข้าเป็นพนักงานทำประจำที่นู่นเลยแต่ว่ามีข้อแม้ว่าผมต้องย้ายจากชลบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพแทนนั่นแหละเป็นจุดที่เริ่มต้นที่ผมได้มาทำงานที่บริษัทแล้วก็ได้มาอยู่ในจุดนี้นะครับจากที่ผมเคยทำงานได้ประมาณเงินเดือนคือตอนนั้นก็ประมาณ แปดพัน จนถึง หมื่น หนึ่งหมื่น บาทจนตอนนี้เนี่ยผมเงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ถึงมันจะเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะมากมายแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในจำนวนที่มากพอแล้วสำหรับคนจบม หก อย่างผมผมเลยคิดว่าเออว่ะถ้าเรามองกลับไปตอนนั้นถ้าเราไม่รับโอกาสนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะได้มาถึงตรงนี้หรือเปล่าถ้าผมคิดแค่ว่าตอนนั้นว่ากูเสนอเงินแค่ แปดพัน กูได้แค่หมื่นเดียวเองเหรอวะไม่พอใช้แดกหรอกอะไรอย่างนี้แล้วผมก็เออพี่พี่ผมไม่เอาซึ่งผมพูดตรงนั้นว่าผมลังเลมากเลยซึ่งตอนนั้นผมเกือบจะปฏิเสธเขาไปแล้วด้วยซ้ำเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่ากูต้องไปอยู่กรุงเทพเลยเหรอวะกูต้องไปอยู่ที่นู่นคนเดียวเหรอวะตอนแรกผมก็แบบสองจิตสองใจมากว่าจะยังขายของกับพ่อกับแม่ต่อหรือเปล่าแต่ทีนี้พอมาคิดถึงเรื่องความชอบของเราก็คืออย่างที่ผมบอกว่าขายของผมก็ไม่ใช่งานของผมคือผมไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่อย่างน้อยบอกว่าเออผมคิดกลับกันว่า แปดพัน ถึงจะน้อยสำหรับคนอื่นแต่ว่าการที่ได้ทำงานในวุฒิม หกแค่เนี้ยแล้วได้ไปทำงานตัดต่อก็ถือว่าดีมากแล้วจนถึงปัจจุบันเนี้ยผมทำงานกับเขาได้ประมาณปีกว่าแล้วซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็ดีสุดๆผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่ความโชคดีครับมันเป็นการคว้าโอกาสแม้โอกาสนั้นจะเป็นโอกาสเล็กๆนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าโอกาสเล็กๆนั้นน่ะเราอยู่กับมันเราเอามาต่อยอดหรือเอาเราเอามาเป็นแรงบันดาลในการสร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่นั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กสังเกตไหมตั้งแต่ตอนที่ผมเล่าตอนแรกๆก็คือพอมีโอกาสอะไรผมคว้าไปหมดต่อให้เป็นโอกาสเล็กๆผมก็คว้าไปหมดนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าผมโชคดีหรืออะไรเราคว้าโอกาสในสิ่งที่เราชอบทำเรารีบคว้าไว้สำหรับใครเนี่ยผมอยากจะฝากข้อคิดว่าเวลาใครเจอโอกาสอย่างนี้ให้มองก่อนว่ามันคือโอกาสมองให้มันเป็นข้อดีถึงเราจะมองว่าผลตอบรับมันอาจจะดูน้อยนิดแต่ว่าอย่างน้อยเราได้ทำในสิ่งที่เรา ชื่นชอบเราพอใจกับมันเราทำแล้วเราไม่ได้เหนื่อยกับมันมากเราก็ทำไปเถอะครับอย่างน้อยถ้าสมมติว่าคุณไม่พอใจจริงๆหรือไม่อะไรจริงคุณค่อยค่อย take off ออกมาก็ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอย่างน้อยก็ได้ไปเข้าไปหาประสบการณ์นะครับเพราะว่าการที่คุณมัวแต่คิดว่าเรารอโอกาสใหญ่ๆเข้ามามันไม่มีวันนั้นหรอกครับโอกาสใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับโอกาสเล็กๆคือมันจะเริ่มมาจากโอกาสเล็กๆอย่างเช่นตอนนี้ถ้าพูดตอนนี้เนี่ยโอกาสเล็กๆคือผมได้เงินเดือนแค่ แปดพัน แต่โอกาสตอนนี้คือผมได้ตัดต่อจนผมคิดว่าผมไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับผมคือผมถึงผมจะได้เงินเดือนแค่หมื่นสองแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าความคิดผมอะไรเงี้ยไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับผมคือเรามองย้อนกลับว่าประสบการณ์มันหล่อหลอมมากกว่าคือผมมองประสบการณ์มากกว่าเม็ดเงินคือเม็ดเงินมันเป็นแค่ผลพลอยได้กับสิ่งที่เราชอบถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็พอใจแล้วงั้นสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้ว่าจงคว้าทุกโอกาสแม้โอกาสนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆถ้าคุณมัวแต่หาโอกาสใหญ่ๆคุณจะไม่มีทางเจอโอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพจนี้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมแชร์ไปด้วยแล้วก็ถ้าอยากติดตามในทาง YouTube นะครับช่อง YouTube ผมก็ชื่อว่านายเบนซ์หรือว่า เก้า บี อี เอ็น แซด นั่นเองนะครับสามารถเข้าไปติดตามใน YouTube ได้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ